สวัสดีค่ะ วันนี้ก้าก็พามา ค้นหาผักหวานป่าที่ปลูกไว้ในบริเวณนี้นะ ก็ปลูกไว้เจ็ดหลุมนะคะ เนี่ย เป็นผักหวานป่าในปีหกสี่ หลุมนี้จะเอายางรถยนต์มาครอบไว้นะคะ เนี่ย ก็ต้นก็ถือว่ารอดตายนะคะ นี่รอดตายออกมาแล้ว นี่ก็มีอยู่สองต้น หลุมหนึ่งย่าก็จะหยอดประมาณสามเมล็ดนะคะ ปลูกไว้สามเมล็ด พอมันงอกขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ดูแลเลยนะคะ นี่ก็ปล่อยไว้จนกระทั่งครบปีนะคะ เนี่ยก็จะมาดูกันว่ามันจะเหลือไหม นี่อีกหลุมที่สองนะ มาดูหลุมนี้ไม่เห็นนะคะ สำหรับหลุมนี้ไม่น่าจะมีนะคะ นี่ไม่มีเลย ถือว่าหลุมนี้ไม่รอดนะคะ นี่หลุมนี้ไม่มี เป็นหลุมที่สองไม่เหลือนะคะ เราไปดูอีกมุมหนึ่ง มุมนี้จะรกมากนะคะ เนี่ยเราไปดูเลยนะคะ อันนี้เป็นหลุมที่สาม ก็เห็นผักหวานป่าแล้วนะคะ นี่ต้นเล็กนิดเดียวแต่หญ้าคลุมหมดเลยนะคะ ถึงจะต้นเล็กแต่ก็รอดตายมานะคะ เนี่ยก็เป็นหลุมที่สาม แต่เป็นต้นที่รอดต้นที่สอง หลุมนี้จะเหลืออยู่แค่ต้นเดียวนะ ก็เอาคลุมคลุมไว้เหมือนเดิมนะ อีกสักอาทิตย์หนึ่งย่าก็จะเอาปุ๋ยมาใส่สักกำหนึ่งนะคะ เนี่ยไม่ใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวก็เน่าตายอีกนะคะ ไปดูหลุมใหม่อีกครั้งนะคะ อันนี้เป็นหลุมที่สี่นะคะ เอาสแลนคลุมไว้ตลอดเลยนะ ไม่ได้เปิดสักที เพิ่งจะมาเปิดวันนี้นะ ก็ปรากฏว่ารอดนะคะ เนื่องจากว่าสแลนคลุมทำให้ต้นของเขายืดค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้ต้นค่อนข้างสูง มีรอดมาสองต้นนะคะ สำหรับหลุมนี้ ก็สรุปได้ว่าผักหวานป่ามุมนี้ปลูกเจ็ดหลุมนะคะ ก็รอดสามหลุมไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ยังดีเพราะว่าปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆ ไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่ แต่เขายังรอดออกมาได้ ทั้งหมดนี้ย่าก็ปลูกแบบหยอดเมล็ดนะคะ วันนี้ก็พามาค้นหาผักหวานป่านะคะ แล้วก็จะพาไปดูที่อยู่สวนป่า ปลูกในปีหกสี่เหมือนกันนะคะ ปลูกมาพร้อมๆกัน แต่ว่าที่สวนป่าจะมีร่มรำไร แดดก็ส่องถึงนะคะ ก็ปรากฏว่าใบจะโตกว่าพวกนี้นะคะ ก็ส่วนขนาดก็ไม่เกินกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าการเติบโตจะดีกว่าในป่ามุมนี้นะคะ เนี่ย นี่คือพวกที่อยู่บริเวณสวนป่านะคะ เนี่ย วันนี้ย่าก็พามาตามหาผักหวานป่านะคะ ในปีหกสี่ก็เหลือรอดมาได้สามหลุมนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่านะคะ ย่าก็จะมีผักหวานป่าจากมุมต่างๆ จากจุดต่างๆ เอามาให้เปรียบเทียบกันดูนะคะ ว่าดินที่สวนของย่านี่มันจะเหมือนกับดินที่ท่านปลูกหรือเปล่านะคะก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ